สวัสดีค่ะพี่น้อง มากินตำสะใบายนางลำไย กับน้องสาวกับหลานสาวเด้อพี่น้องเด้อกับน้าสาววันนี้อยู่บ้านสวนพี่บ้านเด้อพี่น้อง มาวันนี้หลานสาวมาจากกรุงเทพเด้อคุณหมอเด้อมื้อนี้ มามากินน้ำกันพี่น้อง
ที่จริงมันเป็นคน
ปลาทอดทอดเด้อพี่น้อง
ตำพริกให้ละเอียดกว่านี้ไม่เผ็ด
โอ้ยเผ็ดคักคือหยังนี่ลูก
ปลาทอดเด้อพี่น้อง
ยอดเขาขา
รวยเศร้ารวยใจ
เว้ย
รวยเศร้าใช่ไหมพี่น้อง
พริกมันต้องละเอียดแล้วแม่
อืม
ก็ได้ว่าตำบักหุ่งเผ็ดจน ตำบักหุ่งซื้ออยู่
อืม ไปไปถุง
อืม ตำก็ตำโลด
อันนี้ผัดมีพ่อพี่น้อง ผัดมีนี่คุณหมอผัด ร้านสาว
ตำบักหุ่งไม่มีปันแล้วสิตำไป หาคนเดียวเขา
เดี๋ยวมันก็หมด
แต่ว่าเจ้ากินกับไผนี่นะ
คนเดียวก็คงนึงก็กินหมดอยู่
มันยิงบ่ได้
อืม
องค์ประกอบอยู่นี่ก็บ่
โอ้ยก็เกินไป
เรายังกระเดือไม่อยู่
คนเดียวนี่มันเป็นงัว
โอ้ยเห็นมันไล่น้องกินเลยของข้างย้ำมันกินเขาจนเงือก
คนนั้นว่าแม่นงัวพี่น้อง
บาดทีเดียว
คนนั้นนี่ว่าแม่นงัวกินผัก
นั่นเป็นแบบ
เขาก็เป็นมือกล้องเขาก็เป็นตากล้องอยู่แม่
เอากระต้องตาก็แม่ให้เขาได้มากินไหม
ยากจริง
อืมถ่ายก่อน
เค็มเค็มกับหูใจบาด
เฮ็ดแมงจังได
ไอ้คลิปยังเค็มกว่าดอกกันเนี่ย
ว่าเดี๋ยวนี้คือนะพี่น้องเด้อน้องชายยายเด้อ น้องชายยายเด้อพี่น้อง วันนี้เก็บวันนี้นั่งกับกัน
ขึ้นมา
กินอยู่
มันเหนื่อย
ตำตะไบ
อันนี้ก็ยี่ห้าอัน
เอาที่วางที่เจ้าเที่ยงกินกับเที่ยงหมอนี่แม่
ไม่เอาต้มเลย
บอกอย่าให้ต้มแล้วดอกอย่าแล้ว
ต้มแม่มันทีเดียว
หากันล้มตัวกันเบิ่งแมวด้วยพี่น้องยายได้ป่วยมันบ่สบาย
ไม่ใช่ว่านะ เป็นยังไง
มามามาละ มาโตะมานั่ง
พ่อมากินอ่ะ
ผมเองไปเอาตัวยาวๆนี่นั่นลากมาไป อยู่ข้างเตียงนอนแล้ว
อ๋อ
แล้วพี่อยู่รถกับมาแม่
คนเลย อืม
ไปไปลากมา เดี๋ยวมา
อืม แซ่บ
อันนี้ขันเตีย
แซ่บอยู่เลยหนูกินน้ำไงลูก
นี่แหละยายจมว่าอยากพัดอันนี้แหละ
อันนี้อันยาวๆนั่นน่ะ
เขาพัดขายเขาแซ่น้ำมันบ่แซ่ มันถูก เขาผัดแบบนี้มันแซ่
บ้านสวนเลยพี่น้องบ้านสวนธรรมชาติศึกษา แล้วดังจะน้อยน้องชายยายกำลังอยู่โต๊ะ
อยู่มั้ย อะไรเยอะไหม ทั้งอยู่ไกลเขาดูว่าเขาเขาเราเขาเนี่ย
อืมเขาเบา
ว่าเราบอกไปตอนเราไม่สั่งหรอก
แล้วหมูหลิวด้วย
ได้ยินหมดแหละ
อืม
ถ้าอยากกินกับมันมากิน
เขาบอกย่องไว้
ไปเห็นร้าน
ว่าจะกินยา
ไทยมันเป็นมากิน
โอ้ยมันเป็นตะแกกกับรอดตาตำแซ่บ
กินแม่มาเด้อพี่น้องมากินตำกระใบนางลำไยเด้อกับทอดปลาผัดหมี่เด้อพี่น้อง แล้วแต่งกับจำนี่เลยเนาะคลิปที่มาจะพอกันกับยายใหม่สวัสดีค่ะ